ชืดชืด ชืดชืด ใช่แล้วสวัสดีครับวันนี้ช่องtoto go now ครับมาแล้วนะครับทุกคนผมมากับการรีวิวของที่ผมสั่งมาชิ้นนี้นะครับก็คือขาจับจอคอมพิวเตอร์ที่อยู่ข้างหลังผมผมจะมา ปรับ อะไรวะผมจะมาปรับมุมมองของหน้าจอคอมพิวเตอร์ของผมโต๊ะให้มันสวยงามขึ้นให้มันมีพื้นที่จัดการได้มากขึ้นนะครับและผม ขอแกะก่อนแล้วกัน ดีไม่ดีเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับแบบไม่อวยแบบเอาเรื่องจริงมาคุยกันเนาะสำหรับขาตั้งจอมอนิเตอร์ Elife ตัวนี้นะครับผมก็เห็นเขารีวิวกันเยอะนะ ก็สั่งสิ ไอเราก็เป็นเหยื่อการตลาดอยู่แล้วเนาะ แพ็กเกจในการจัดส่งก็คือ นี่เลยครับผมได้มาแล้วนะครับไม่ใช่ จะบ้าเอาทิ้งไปก่อนนี่นะครับแพ็กเกจดีมากๆนะครับผมไม่มีการขนส่งดีนะไม่มีสลายนะครับสำหรับขาจับจอตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันแล้วเราจะมาประกอบด้วยกันเลยนะครับตัวนี้ แต่ผมงงว่าตัวนี้มันแกะมาแล้วอะ อะไรเนี่ยโปรด ระมัดระวังแต่มันแกะไปแล้วนะตรงนี้ ผมไม่ได้กรีดนะมันแกะไปแล้วนะครับสดๆเลยเนี่ย เขาแกะมาก่อนเหรอแล้วมีสติกเกอร์ติดไว้นะแต่ว่าอะไรเดี๋ยวมาดูของข้างในกัน ว่ามันจะปกติดีไหม อันนี้เป็นคู่มือที่เราดูกันตลอดเนาะ ดูแหละ อ่ะมาดูกันเลยครับผมข้างในมีอะไรบ้างเขาจะให้อุปกรณ์มาบ้าง Elife ขาตั้งจอมอนิเตอร์นะครับขนาด 17.32 นิ้วนะครับรับน้ำหนักได้ถึง 2-9 กิโลกรัมเลยนะครับก้มเงยได้นะครับผมซ้ายขวาหน้าหลังได้นะครับแบบไม่เจาะรูนะแบบหนีบ ผมขอวางของไว้ข้างๆก่อนนะ จะได้รู้ว่ารีวิวยี่ห้ออะไรแป๊บนึง อ่ะไหนล่ะนี่แหละ จะได้รู้ว่ารีวิวยี่ห้ออะไรอ่ะทีนี้มาดูว่าข้างในมีอะไรอุ้ยทุกคนเดี๋ยวนะเก็บก่อน คือผมมองว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะชอบอ่ะมาดูกันเลย ชิ้นแรกชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะ รัดมาอย่างดีถอดรัดมาอย่างดี เป็นตัวขามันเลยแหละแล้วก็มี โอ้ อุปกรณ์เยอะมากมันต้องเยอะขนาดนี้เหรอวะ อะไรบ้างเนี่ย A ถึง F เยอะอยู่นะ ของดีของดีผมก็เคยซื้อแต่มันไม่เยอะขนาดนี้นี่อะไรวะ อ๋อเอาไว้แบบว่า ยึดกับ ตัวโต๊ะข้างล่างโต๊ะเผื่อว่ามันยึดไม่แน่นหรือเปล่า นี่เป็นอะไรวะเนี่ย ขาตัวหนีบเข้ากับโต๊ะข้างล่างนะครับ เฮ้ยมันเด้งปึ๊กออกมาเลยอ่ะทุกคน มันเด้งปึ๊กออกมาเลยผมงงเลยพี่ ยังไงล่ะ มันใช้ไงวะถ้ากูไปดูคู่มือก่อนแล้วกูจะใช้ได้ไหมเนี่ย อ๋อนี่ไงอันนี้เป็นจออยู่นี่ อ๋ออย่างนี้เอาแล้วมันแบบ ไม่รู้แกะได้ไหม มันเก็บสายไฟได้ไม่ใช่หรออุ้ยพังซะน้องอ๋อข้างล่างไปเก็บสายไฟโอเคจบ ข้างล่างไปเก็บสายไฟโอเค นี่เก็บสายไฟได้นะข้างบนก็แบบปิดมาอย่างดีเลยนะที่ปิดเขาแบบเนี่ย อ๋อหมุนอย่างนี้ได้ หมุนซ้ายขวาหน้าหลังได้เด้อว่าไปเด้อจะเอามุมไหนเด้อ นี่เด้อนี่เด้ออันนี้ก็หมุนได้นะครับผมหมุนได้ อ่ะ โอเคกูเริ่มรู้เรื่องแล้วอ๋ออันนี้เป็นที่เก็บสายไฟ โอเคเอาสายไฟสอดเข้าตรงนี้แหละเอาออกอย่างกูงงละ อ๋อมีน็อตมีน็อตโอเคเก็บสายไฟได้นะครับอ่ะชิ้นต่อไป ขายึด เนี่ย ผมไม่เข้าใจมันยึดยังไงวะ แล้วกูจะยึดยังไงกูยิ่งโง่อยู่เนี่ยอ๋อเป็นขายึดอย่างนี้ อันนี้เป็นอะไรวะ น็อตเข้าไป อันนี้คือ ให้เอาอันนี้เข้าก่อน อย่างนี้จึ๊บโอเคตรงเป๊ะเอามา นี่นะ อ๋อโหเราจะเข้าได้ไงวะ ตามดู หมุนกัน กูจะบ้า ซ้ำ หมุนไปกันแป๊บนึงทุกคนนะ ขอเคลียร์นี้กันนะ อันนี้ทำไม่ยากเลย เบอร์ไหนวะ เบอร์เล็กเบอร์เล็กโอเค ขอหมุนกันนะ ขอหมุนเข้ากับขอบโต๊ะไปนึง ยากตรงนี้แหละยากตรงหมุนนี่แหละจ้า โอเค หมุน หมุนให้มันแน่นๆไม่แน่นก็จะมีปัญหาอีกเพราะว่าโต๊ะมันค่อนข้างหนักกลัวโต๊ะหักมากเลยนะเอาดีๆ ไม่ได้ไปหรอกวันนี้นะเอาไหม คือของดีนะมันทนทานเนาะคิดว่างั้นนะ มันก็เลยต้องเป็นแบบนี้ ใกล้แล้วใกล้แล้วหมุนไปกัน หมุนฉ่ำ ก็เอามือหมุนก็ได้เนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะแน่นละ โอเคนั่นแหละครับอ่ะ เอาให้แน่นเลยเนาะโอเค คือก็แต่จริงก็ไม่อยากแบบ ตึงๆมือก็พอนะออกไม่ได้อีกก็เป็นกรรมอีก แล้วทำไมต้องเอาออกวะ เออท่านก็ต้องเอาออกนะอ่ะ อันนี้เรียบร้อยนะครับผมเนี่ยเรียบร้อยแล้วเป็นตอนนี้เรียบร้อยแล้วแล้วเขาบอกว่าให้เอาตัว E อ๋อ E มาใส่เอ้า ขันน็อต คือตัวนี้ ตัวนี้ยังไงวะงงเลยตัว มาต่อขั้นตอนที่สองก็คือ E F นี่คืออะไรวะ อ๋อ F ไม่เกี่ยวไม่ได้ใช้ F เกี่ยว แต่จะใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเอามา เทียบกับตัวนี้โอเค อ๋อดูลองดูความหนาของ เราต้องดูความหนาของโต๊ะว่าเราจะเอาประมาณไหนเออนี่ได้เว้ย โอเคได้ก็ขันต่อ ขันน็อตต่อชีวิตนี้คือมาเพื่อขันน็อต โอเคเรียบร้อยโอ เค ระยะนี้น่าจะได้ คิดว่าได้แหละ โอเค ขันน็อตขันน็อต ผมงงว่ามันจะทำได้ไหมอันดับแรกอะ กูก็จะลองอื้อไปด้วยเนาะ แน่นไหมล่ะ แน่นไหมล่ะ โอเค แล้ว บวกลบอ๋อบวกลบอะไรวะ อันนี้ยึดเจาะสกรูไม่ใช่ก็ตอนยึดเจาะสกรู นี่แค่ละอันนี้การปรับองศาละ สกรู3ไม่ได้ใช้อ่ะ สกรู3บอได้ใช้เสร็จแล้วทุกคน อย่าแบบ แน่นว่ะแน่นมาก B เอาแล้วมึงให้กูเอา B มาใส่ตรงนี้ทำไมวะงงอ๋อ B อ๋อเผื่อใช้แหวนรองที่ ไม่ได้ใช้แหวนรองโอเค ทีนี้พอจะจับจอ ปุ๊บก็ค่อยใช้แหวนรองโอเค อันนี้ก็ เป็นตัวยึดกับอันนี้เพื่อไม่ให้ มันเป็นรอย เดี๋ยวเอาจอออกโอเคเรียบร้อยนะครับส่วนตัวนี้ จะมียางเหนียวๆผมจะใส่ตรงนี้ มันจะเป็นยางเหนียวๆโอเค ตรงนี้ได้ เพื่อที่โต๊ะเรามันจะได้ไม่เกิดความเสียหายอะไรนะครับ มาแล้ว เสร็จแล้วเนี่ย เรียบร้อยนี่นะครับ แต่เราต้องเอาจอมาใส่ก่อนไหมผมไม่เข้าใจว่าผมต้องเอาจอมาใส่ก่อนไหม เนี่ย เอาจอมาใส่ก่อนไหม ซ้ายขวาได้ ทำไมหมุนไม่ได้ล่ะกูงง หมุนยังไงก่อนเอาอย่างนี้ test ก่อน test ก่อนนี่ test อย่างนี้เนาะผมขอ test แป๊บนึงนะทุกคนนะ ขอ test ก่อนอย่างนี้เนาะ นี่ซ้าย ขวาจอผมมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะอุ้ย ลงไม่ได้หรอ แล้วหัวก็เงยได้วะกูงงเลย แป๊บนึงอ๋อก็เงยก็คือแบบ ต้องใช้ตัวนี้ให้หมุนนิดนึงให้มันก้มเงยได้ บวกลบ ก็ไม่ได้ ก็เขาบอกก้มเงยได้ไง โอเค มา อาจจะแน่นนะ ลบคืออะไรวะ เนี่ย เนี่ย มีสปริงเว้ย เอาลบประมาณอย่างนี้นึงก่อน เดี๋ยวพังกัน แบบนี้อย่างนี้ นี่นะครับเนี่ย เขาก็จะเป็นอย่างนี้แล้วอันนี้เราทำไมมันหมุนมันไม่ได้ อย่างนี้ มันจะแน่นไปไหนกูงงเลย โอเคอย่างนี้ ก้มเงยก้มเงยก็ อย่างนี้ ก้มเงยได้เนาะส่วนซ้ายขวาก็ เหมือนกันโอเคได้ละ กูจะรอดไหมในชีวิตเนี่ย ความหนาแน่นของเนี่ยโอเค เรียบร้อยเดี๋ยว เราจะมาเคลียร์ตรงนี้กัน โอเคเรียบร้อย อย่างนี้ใช่ไหมครับ อ๋อขันน็อตก่อนแล้วนึง แต่ขันน็อตตรงนี้มันมีน็อตตรงนี้ให้ มันมีน็อตความแน่นตรงนี้ คือทำเนี่ยจะเอาไว้ข้างๆแล้วก็นี่ก็ตรงนี้ จะเอาไว้อย่างนี้ความหมายนะมันจะได้แบบว่า นี่นะนี่นะจะประมาณนี้ นี่นี่ นี้มันจะได้ไม่ ขันตรงนี้ให้มันแน่น
มันใช่จุดนี้ไหม
ก็จุดนี้แหละ
แน่นแล้วแน่นแล้ว
เอาเก็บไปหน่อย ทีนี้ก็
มันจีพาโต๊ะพลิกลง
อุ้ยอะไร โอ้ยกูก็เยอะเกิน
ก็มีค่าเท่าเดิมทำที่วางมาแล้วก็มาใช้อันนี้
นะ เดี๋ยวสักก่อน มันเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองเว้ยโอ้โห จำนี่บอ
มีค่าซ้ำก็เฮ็ดที่ว่างมา
จับไว้หน่อยจับไว้หน่อยคนมันรู้
ก็มาซื้อตีนจับมาใส่คือเรา
ประคองไว้เด้อ เอาละ ยกขึ้น มันติดเกินเลยครับ
มันถือลองกันดิ
มันคือ
ถือแล้ว
ประมาณนี้นะเอาให้มันอยู่แล้ว อ่ะแล้วก็
หัน
ทีนี้เราต้องมาเทสดูว่า
หันข้างในซะก่อน
มันจะอยู่ประมาณไหนจอนะคุณหนึ่งต้องเลื่อนมาอีกความหมายนะ เลื่อนมาอีกเยอะเลย เลื่อนอีกคุณ ประมาณนี้แหละโอเค ประมาณนี้แหละ เดี๋ยว มันชิดได้ใช่ไหม
ชิดแล้ว
โอเคกำลังได้ ความนึกกำลัง
สีเหลืองของผู้กรอบแต่มีสองอย่างของข้าง
โอ้โหอันนี้มันแบบโยกซ้ายขวาได้ง่ายกว่า โอเค ลองปล่อยดิ
ไปแล้ว
ปล่อยดีได้ไหมเรียบร้อย ทีนี้มันก็จะทำมา โอ้โห ลืมอะไรรู้ไหม สายไฟจ้าเดี๋ยวค่อย ไปที่หลังเอา
เสียได้
ลืมแกะอันนั้นออกนี่อันนี้มันที่ปิดสายไฟนะ ใช่
มันต้องสอนว่าน้ำขามัน
ใช่เดี๋ยวค่อยทำได้อยู่ขอให้มันเป็นอย่างนี้ได้ จบแล้วแหละโอเค
ตอนนี้ผมดูอยู่ไม่ใช่500เท่าไหร่
ใช่ อันนี้ก็เจ็บหน่อย ทีนี้นะ ถูก อาจจะปล่อยโล่งเลยก็ได้ข้างล่างนะ ไม่ต้องมี อันนี้เดี๋ยวดูกัน นะ
ก็เอาวางนี้ก็ได้ครับเอาตัวสั้น มันต้องขยับอีก
ได้ ทุกคน เอาไงดี แต่ยังไม่ได้ประกอบนะเพราะว่าอะไรต้องเก็บสาย นี่นะครับความโล่งก็คือดีมากเลยนะทุกคนนะนี่ โล่งแล้วสบายใจนะครับผมเนี่ย ทีนี้ก็โล่งๆเลยนี่นะครับใช่แล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นี่ผมว่าจะวางอันนี้ไว้ตรงนี้มีอีกอะไรอีกโหเยอะไปหมดเลยนะไอ้ลำโพงอีก เนี่ย เออคนหนึ่งที่จริงไม่มีอะไรก็สวยนะ เนาะ เฮ้ย มีลำโพง เดี๋ยวเข้ามาค่อยมาเคลียร์อีกทีหนึ่งนะทุกคนนะ เดี๋ยวตอนที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็จะได้เห็นถึงความแบบสวย ดูดิก็จะพยายามแบบว่า ตกแต่งให้มันสวยๆเนาะโอเค นี่นะครับ น่าจะได้อยู่หรอกได้แล้วนะคุณหนึ่งเนาะ
ได้แล้ว
เรียบร้อยนะครับนี่นะครับผมเรียบร้อย คือแบบว่า ดูดีมาก ข้างล่างก็คือแบบ ข้างล่างก็คือเก็บได้ดีมาก ครับผมเรียบร้อยนะครับผมกับ ขาจับจอนะครับผม Elife ตัวนี้นะครับผมได้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไงครับ ดูดีเลยนะครับผมข้างล่างตรงนี้นะครับเป็นเสาแกนแบบว่าแน่นหนาถาวรมากดึงขึ้นดึงลงจนเขาจะออกได้คือผมมองว่าดีมากๆเลยนะครับยังไงก็ ฝากด้วยนะครับของเขาดีอยู่นะไปตำ สะอาดข้างล่าง เก็บสายได้ดีมีช่องเก็บสายด้วยนะ ประกอบแล้วก็รู้สึกว่า ดีนะครับโอเคครับผม ผ่าน